แต่ในวันนี้สมการทางการเมืองและบริบทสังคมโดยภาพรวมนั้นเปลี่ยนแปลงไปการรัฐประหารนั้นในเวลานี้ก็เชื่อกันว่ายังไม่เกิดขึ้นและยังไม่มีเหตุปัจจัยใดให้เกิดขึ้นแต่ก็มีการมองกันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการทำรัฐประหารในวันนี้ถูกเรียกว่าเป็นรัฐประหารซ่อนรูปหรือไม่จากการใช้กลไกต่างๆตามรัฐธรรมนูญในการใช้โครงสร้างหรือกลไกต่างๆตามรัฐธรรมนูญในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลดังนั้นกลไกต่างๆที่ถูกออกแบบเอาไว้และการบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กองทัพไม่ต้องเอารถถังออกมาบนถนนเพื่อทำการรัฐประหารนั่นเองค่ะแต่หากถามถึงการปฏิวัติโดยการที่จะมีการใช้กำลังทหารหรือการนำรถถังออกมาบนถนนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้หรือบริบทในสังคมในห้วงเวลานี้ยังไม่มีปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นและการเมืองแบบสามก๊กนี้ก็ยังคงมีทางไปในวิถีของรัฐสภาที่ไม่ต้องนำกำลังหรือมีการใช้อำนาจนอกระบบมากำกับในส่วนของการเมืองนั่นเองค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองและกองทัพสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เป็นการเมืองสามก๊กระหว่าง3พรรคการเมืองนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนในการโหวตแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด3ฉบับแต่สุดท้ายร่างของพรรคเพื่อไทยนั้นก็ไม่สามารถฝ่าด่านสวไปได้แน่นอนว่าตอนนี้ก็มีร่างอยู่2ร่างนั่นคือร่างของพรรคประชาชนและร่างของพรรคภูมิใจไทยที่ได้ถูกใช้เป็นร่างในการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายด้วยเกมในสภาก็ทำให้ร่างของพรรคประชาชนนั้นได้เป็นร่างหลักสภาวะการเมืองสามก๊กเช่นนี้ก็มีการฉายฉากกระทัดไปยังการ ‘เลือกตั้ง’ ในปีหน้าการ ‘เลือกตั้ง’ ในปี 2569 ที่จะเกิดขึ้นมีการมองว่าแต่ละพรรคการเมืองนั้นจะได้คะแนนมากน้อยอย่างไรแต่ก็มีการมองกันว่าจะมีบางพรรคได้คะแนนลดลงและบางพรรคได้คะแนนเพิ่มขึ้นมีการตั้งฉากสมมติฐานที่ว่าพรรคการเมือง3พรรคที่เป็นการเมือง3ก๊กในเวลานี้อาจจะได้เก้าอี้โดยเฉลี่ยประมาณ100เก้าอี้เป็นตัวเลขสมมุติในเวลานี้ดังนั้นในอนาคตก็จะต้องมีพรรคตัวแปรที่เกิดขึ้นมาในทางการเมืองเพื่อมาเติมเสียงพรรค2พรรคที่จับมือกันตั้งรัฐบาลให้สามารถมีเสียงเกินครึ่งในสภาได้ซึ่งพรรคนั้นก็คือพรรคกล้าธรรม แต่พรรคที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตก็มีการมองในวันนี้ว่าหากยังคงเป็นขั้วอำนาจเดิมนั่นคือพรรคภูมิใจไทยได้นำจัดตั้งรัฐบาลก็มีโอกาสสูงที่จะไปจับมือกับพรรคประชาชนร่วมตั้งรัฐบาลด้วยจึงมีการมองว่าในการ ‘เลือกตั้ง’ ปี 2569 พรรคประชาชนจะเข้ามามีอำนาจในการร่วมรัฐบาลโดยอยู่กับพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านแต่เกมการเมืองไม่ได้จบเพียงเท่านี้หากในการเลือกตั้งปีหน้าพรรคเพื่อไทยสามารถพลิกสถานการณ์ได้คะแนนในระดับหนึ่งที่สามารถไปต่อรองทางการเมืองได้สุดท้ายแล้วพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะกลับไปเป็นฝ่ายค้านก็เป็นได้หรือพรรคประชาชนก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านก็เป็นได้เป็นสภาวะการเมืองสามก๊กที่ยังคงต้องเกาะติดไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งในปีหน้านั่นเองค่ะแต่หากดูท่าทีของพรรคประชาชนในวันนี้ก็จะเห็นว่าภายหลังจากที่มีการยกมือโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรีและมีการทำ MOA ตั้งเงื่อนไขต่างๆขึ้นมาในสภาวะเช่นนี้ก็ทำให้พรรคประชาชนนั้นเสียรังวัดไปเยอะและก็ทำให้ฐานมวลชนเกิดคำถามและเกิดความเห็นต่างเกิดขึ้นมานั่นเองทำให้สถานะของพรรคประชาชนในวันนี้ถูกมองว่าเป็นรัฐบาลครึ่งร่างเป็นฝ่ายค้านครึ่งใบหรือไม่จนทำให้ฝ่ายพรรคเพื่อไทยเองก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาชนว่าเป็นฝ่ายค้ำมากกว่าฝ่ายค้านสภาวะการเมืองสามก๊กเช่นนี้ที่พลังของพรรคสีส้มที่กำเนิดมาจากพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลมาสู่พรรคประชาชนนั้นก็เป็นสภาวะที่สะท้อนว่าพรรคขั้วสีส้มนั้นก็อ่อนลงมาแต่ความอ่อนนี้ในมิติหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือประเด็นแหลมคมต่างๆเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองนั้นก็เบาบางลงไปด้วยในสภาวะการเมืองสามก๊กเช่นนี้ก็ทำให้พรรคประชาชนนั้นอยู่ใน control สมการอำนาจทางการเมืองของสังคมสิ่งที่เห็นได้ชัดในเวลานี้ก็คือพรรคประชาชนเองบรรดาสสต่างๆก็มีความเป็นนักการเมืองตามวิถีการเมืองที่มากขึ้นที่รู้จักการต่อรองอำนาจและการโน้มน้าวทางการเมืองจุดนี้เองจึงทำให้สถานะของพรรคประชาชนนั้นดูไม่เป็นพิษเป็นภัยหากเทียบกับสมัยเป็นพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนต่อโครงสร้างอำนาจทางการเมืองของสังคมไทยอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดก็คือการที่พรรคประชาชนนั้นมีลักษณะท่าทีประนอมอำนาจกับฝ่ายพรรคภูมิใจไทยหนึ่งในปรากฏการณ์สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการที่พรรคประชาชนถูกถามถึงข้อตกลงของ MOA ว่าในขณะนี้พรรคภูมิใจไทยละเมิด MOA หรือไม่ในการเติมเสียงลงไปให้กับพรรคภูมิใจไทยอีกโดยการดูดสสจากพรรคอื่นมาร่วมอีกทั้งพรรคภูมิใจไทยกำลังดูดสสเพื่อทำการเตรียมการเลือกตั้งในอนาคตซึ่งเรื่องนี้คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าต้องดูเป็นวาระวาระไปแต่จุดชี้ขาดในเรื่องนี้ก็คือศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะชี้ชัดว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายค้านฝ่ายใดเป็นฝ่ายรัฐบาลนั่นเองค่ะมีการมองกันว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ที่จะมีการเปิดสมัยประชุมสภาอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีการยื่นซักฟอกรัฐบาลคุณอนุทินหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยก็เริ่มมีการหยั่งกระแสลงมาในเวลานี้หากพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยจับมือกันย่อมล้มรัฐบาลอนุทินได้ด้วยนั่นเองค่ะแต่ หากจะล้มรัฐบาลอนุทินแล้วก็มีต้นทุนที่พรรคประชาชนจะต้องจ่ายนั่นก็คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังค้างอยู่ในวาระที่2ของสภาก็จะต้องมีอันตกไปก่อนที่จะถึงวาระ3นั่นเองค่ะดังนั้นในเดือนธันวาคมนี้นะคะจึงจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งในการงัดข้อวัดพลังของศึกสามก๊กทางการเมืองพรรคเพื่อไทยจะเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอนุทินหรือไม่รัฐบาลของคุณอนุทินนายกอนุทินจะยุบสภาหนีซักฟอกหรือไม่พรรคประชาชนจะเอาอย่างไรกับเกมนี้จะร่วมลงเรือกับพรรคเพื่อไทยล้มรัฐบาลอนุทินหรือไม่แต่ก็ต้องแลกมากับร่างรัฐธรรมนูญที่อยู่ในชั้นของกรรมาธิการแล้วจะต้องเข้าสู่วาระ2และ3ของสภานั้นจะเสร็จสิ้นทันกรอบเวลาหรือไม่ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็เป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขต่อการตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมืองในเดือนธันวาคมนี้เป็นสภาวะการเมืองแบบสามก๊กที่ยังคงทอดระยะเวลาไปจนกว่าจะมีการ ‘เลือกตั้งในอนาคตสถานะของพรรคภูมิใจไทยและคุณอนุทินในเวลานี้คือตัวแทนของขั้วอนุรักษ์นิยมที่เป็นตัวแทนในสมการอำนาจทางการเมืองพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านี้ไม่ได้ถูกมองว่าจะเอามาใช้งานทางการเมืองของขั้วอนุรักษ์นิยมเพราะพรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นพรรคขนาดกลางและก็ไม่ได้มีฐานเสียงในหัวเมืองต่างๆมากเท่าใดนักเป็นพรรคบ้านใหญ่ที่อยู่ตามพื้นที่ท้องถิ่นต่างๆแต่ในวันนี้พรรคภูมิใจไทยก็ถูกดึงขึ้นมาในการเป็นตัวแทนต่อสู้กับขั้วตรงข้ามฝ่ายอนุรักษ์นิยมก่อนหน้านี้เองพรรคเพื่อไทยก็ได้รับสถานะนี้ในการเป็นตัวแทนของขั้วอนุรักษ์นิยมจนถูกเรียกว่า Neo-Conservative หรือเป็นพรรคไฮบริดทางการเมืองแต่ในเวลานี้เองพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้รับบทบาทหน้าที่นี้ไปแล้วภายหลังจากที่คุณแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่หากดูท่าทีของพรรคประชาชนเองในเวลานี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ภายใต้เงาของพรรคภูมิใจไทยผ่านท่าทีต่างๆในการประนอมอำนาจที่เกิดขึ้นดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็อยู่ในที่นั่งลำบากว่าจะวางตัวอย่างไรและจะเดินเกมต่อไปข้างหน้าในอนาคตอย่างไรปรากฏการเลือดไหลของพรรคเพื่อไทยก็ยังคงดำเนินต่อไปนั่นเองค่ะรัฐธรรมนูญปี 60 นะคะที่บังคับใช้มาแล้วประมาณ 8 ปีถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเข้าสู่การ ‘เลือกตั้งครั้งที่ 3 ซึ่งแตกต่างจากรัฐธรรมนูญปี 40 และ 50 ที่มีการ ‘เลือกตั้งเพียง 2 ครั้งและครั้งที่ 3 ก็เป็นโมฆะอันนำมาสู่เหตุการณ์ทำรัฐประหารแต่ในวันนี้สมการทางการเมืองและบริบทสังคมโดยภาพรวมนั้นเปลี่ยนแปลงไปการรัฐประหารนั้นในเวลานี้ก็เชื่อกันว่ายังไม่เกิดขึ้นและยังไม่มีเหตุปัจจัยใดให้เกิดขึ้นแต่ก็มีการมองกันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการทำรัฐประหารในวันนี้ถูกเรียกว่าเป็นรัฐประหารซ่อนรูปหรือไม่จากการใช้กลไกต่างๆตามรัฐธรรมนูญในการใช้โครงสร้างหรือกลไกต่างๆตามรัฐธรรมนูญในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ดังนั้นกลไกต่างๆที่ถูกออกแบบเอาไว้และการบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กองทัพไม่ต้องเอารถถังออกมาบนถนนเพื่อทำการรัฐประหารนั่นเองค่ะแต่หากถามถึงการปฏิวัติโดยการที่จะมีการใช้กำลังทหารหรือการนำรถถังออกมาบนถนนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้หรือบริบทในสังคมในห้วงเวลานี้ยังไม่มีปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นและการเมืองแบบสามก๊กนี้ก็ยังคงมีทางไปในวิถีของรัฐสภาที่ไม่ต้องนำกำลังหรือมีการใช้อำนาจนอกระบบมากำกับในส่วนของการเมืองนั่นเองค่ะแต่หากถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลในยุคของคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ต้องบอกว่ามีความเป็นเนื้อเดียวกันท่าทีของรัฐบาลนั้นก็ให้อำนาจกองทัพอย่างมากในการตัดสินใจเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งคุณอนุทินก็รู้ดีว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นจะเป็นจุดชี้ชะตาของรัฐบาลด้วยนั่นเองค่ะเพราะเป็นเรื่องที่เปราะบางและเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวเพราะเป็นเรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจและคุณอนุทินก็รู้ดีว่าเรื่องชายแดนนั้นเรื่องความถูกใจกับเรื่องความถูกต้องนั้นบางทีก็ไม่ได้ไปด้วยกันก็อาจจะมีเรื่องของการถูกทัวร์ลงหรือการที่ขัดใจสังคมเกิดขึ้นแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อคะแนนนิยมต่อพรรคภูมิใจไทยในช่วงระยะเวลาที่คุณอนุทินขึ้นเป็นนายกตลอดระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมานั้นก็มีการมองว่าคุณอนุทินได้เข้าสู่โหมดการหาเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ณเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าหมดช่วงฮันนีมูนของรัฐบาลของคุณอนุทินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ประชาชนเองก็จับจ้องการทำงานของรัฐบาลมากขึ้นกระแสการตอบรับกระแส fever รัฐมนตรีคนนอกนั้นก็เบาบางลงไปดังนั้นกองทัพเองก็ยังคงเป็นเสาค้ำหลักของรัฐบาลโดยมีเหตุการณ์ชายแดนนั้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการเป็นเงื่อนไขชี้ชะตาว่ารัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ได้ต่อไปในอนาคตและจะเป็นอีกกระแสหนึ่งที่จะถูกทอดยาวไปสู่การ ‘เลือกตั้ง’ ในอนาคตหรือไม่ด้วยนั่นเองหากกระแสชายแดนนั้นยังคงอยู่ก็จะมีผลต่อการกำหนดนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองว่าแต่ละพรรคการเมืองนั้นจะมีนโยบายต่อเรื่องชายแดนอย่างไรและกระแสชาตินิยมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่จะทอดยาวไปในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคุณอนุทินเองนะคะก็รู้จักเครือข่ายทหารจำนวนมากมาเป็นเวลานานแล้วนับตั้งแต่เริ่มเข้าสู่สนามการเมืองมานอกจากนี้คุณอนุทินก็รู้จักคนในแวดวงกองทัพผ่านเครือข่ายวปอ.ซึ่งคุณอนุทินจบวปอ.รุ่น 61 ก็เป็นอีกจุดสำคัญที่ทำให้คุณอนุทินนั้นมีเครือข่ายแวดวงทหารจำนวนมากแต่หากมาดูบุคลิกของคุณอนุทินก็จะพบว่าคุณอนุทินนั้นมีบุคลิกที่มีความเป็นทหารอยู่ในตัวเองผ่านการซึมซับจากการรู้จักคนในแวดวงกองทัพและคุณอนุทินเองก็มีการมองว่ามีส่วนผสมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกและคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกอยู่ในร่างเดียวกัน คุณอนุทินอ่านสังคมออกเข้าใจระบบราชการเข้าใจวิถีโครงสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองของสังคมบ้านเราเหมือนกับพลเอกประยุทธ์ส่วนคุณอนุทินที่คล้ายกับคุณเศรษฐาส่วนนั้นคือเติบโตมาจากภาคธุรกิจเหมือนกันมีแนวความคิดมีวิถีความเป็นนักธุรกิจความเป็นเอกชนในการทำงานในการจัดแจงเรื่องต่างๆซึ่งมาผสมกันก็เป็นคุณอนุทินในเวลานี้แต่หากถามว่าใครจะเป็นจุดเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับกองทัพอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนั่นก็คือบิ๊กดุลพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นเพื่อนวปอ61กับคุณอนุทินซึ่งพลโทอดุลนั้นเติบโตมาจากหน่วยทหารรอย 23,400 ที่มีที่ตั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็เติบโตมาในพื้นที่ชายแดนอีสานใต้มาโดยตลอดด้วยนั่นเองดังนั้นพลโทอดุลก็จะเป็นคีย์แมนสำคัญในการเชื่อมระหว่างกองทัพกับรัฐบาลและบ้านใหญ่บุรีรัมย์ด้วยนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้เป็นสภาวะทางการเมืองสามก๊กที่เกิดขึ้นมาในเวลานี้ในฝั่งกองทัพเองก็ทำเพียงแค่มอนิเตอร์ดูกระแสทานและดูแนวทางนโยบายต่างๆของรัฐบาลและฝ่ายการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรดังนั้นการเมืองปี 2019 ก็จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองว่าสุดท้ายแล้วการจัดสมดุลระหว่างรัฐบาลกับกองทัพจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ
ดิฉันนางปาติเมาะ สาติยาโมผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ
ราชจักร องเรือ ละเอียด รองหกอึบ
SPACEBAR Podcast